สุดท้ายแล้วครับ ยินดีด้วยนะครับ ใกล้จบแล้ว As a result อันนี้เป็นวลีแบบเป็นคำเกริ่นนำตัดส่วนไปได้ Working on your delta will make you fit into the new world. Verb อยู่ไหนวะ Verb อยู่ที่ นี่ will make นะครับ will make you fit จริงๆ ถ้าเราเชี่ยวชาญเนี่ย เราจะพบว่าชุด verb จริงๆ มันเป็น will make จุดๆ fit นะ อันนี้เป็นชุด verb ไม่ เอาใหม่ ใช้ make เป็น verb คำเดียวถูกละอุ้ยเกิดอะไรขึ้น ใช้ make คำเดียวนี่ถูกละ ผมไม่แน่ใจว่าคุณจำโครงสร้างประโยคนี้ได้ป่ะนะ make something done make someone do เงี้ยจำได้ไหม อันนี้คือเป็นโครงสร้าง make someone do นะครับ เพราะฉะนั้น verb หลักจริงคือ make นะ แต่ make someone do something อะไรเนี่ยนะ เดี๋ยวว่ากันนะครับถอดความนะครับแกนประโยคอยู่ที่นี่นะครับ will make เนาะ แกนประโยคอยู่ที่นี่นะครับ will make เพราะฉะนั้นมันเป็นรูปของอะไรนะ เป็นรูปของ active ธรรมดา เพราะฉะนั้นนามที่นำหน้ามันมาเนี่ยจะต้องเป็นประธานนะ แต่อันนี้ก็เป็นประธานที่ไม่ธรรมดา เพราะว่าทั้งก้อนนี้เป็นประธานทำไมมันเป็นประธานได้ เห็นตัวนี้ไหมครับ เห็น gerund ไหมครับ working on your delta เนี่ยก็คือ working on นี่มันคือการฝึกฝนใช่ไหมการฝึกหรือการพัฒนา your delta your skill เนี่ยทั้งก้อนนี้แหละคือประธานนะครับ เขาใช้ gerund ในฐานะนามนะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นพออันนี้เป็นประธาน will make เป็น verb you ก็เลยต้องเป็นกรรมไงใช่ไหม แล้วก็ fit into the new world เนี่ยทั้งก้อนข้างหลังเนี่ยทั้งก้อนข้างหลังเนี่ยก็เป็นส่วนขยาย you อีกทีหนึ่งนะครับ as a result นี่แยกไปเลยเป็นส่วนขยายนะครับลองถอดความนะครับ as a result นั้นผลลัพธ์ก็คือนะครับ การฝึกฝนพัฒนาทักษะของคุณนี่แหละ ก็จะทำให้คุณนะครับเนี่ย will make you ทำให้คุณ fit into ก็คืออยู่ร่วมกับโลกใหม่ได้นะครับ โอเคไหมครับ มีประโยชน์ไหมวันนี้ เคยมีครูสอนภาษาอังกฤษมาถอดความให้คุณแบบช้าๆแบบนี้บอกว่า เด็กๆผมเรียนแบบนี้นะตอนม.1 ม.2 เนี่ยครูก็มานั่งอ่านแล้วถอดให้แบบนี้แหละ ไอเราก็นั่งทึ่งอยู่ว่าแบบ โอ้ยทำไมครูเก่งจังวะอย่างนี้นะเราก็แบบแล้วแม่งกูจะอ่านภาษาอังกฤษได้อย่างเขาปะวะอะไรเงี้ยนะก็เลยนั่นแหละก็อยู่ที่การฝึกฝนนะครับอันนี้โม้ให้ฟัง โอเคไหม คิดว่าพอมีประโยชน์นะครับทำแบบนี้นะ แล้วก็ จะบอกว่าจริงๆอ่ะผมเตรียมท่อนหลังนี้มาด้วยว่าจะมาคุยให้ฟังนะครับตรงนี้นะตรงนี้นะ กับตรงนี้นะพอดีเวลามันหมดละ ผมก็เลยว่าจะทำอย่างนี้ตรงนี้มันจะเข้ากับครั้งหน้าด้วยครั้งหน้าเราจะพูดเรื่อง vocab นะครับ เดี๋ยวจะเอาสองหน้านี้ครับหน้านี้ทักษะที่จำเป็นนะครับแล้วก็ ทักษะที่จำเป็นอีกนะครับสามอันดับแรกเนี่ย มาพูดในหัวข้อ vocab ด้วยเพราะว่ามันก็เข้ากันพอดีนะครับมันก็เข้ากับเรื่องคำศัพท์นะครับ อ่ะก่อนจบเฉลยหน่อยว่าแม็กซ์คนนี้เป็นใครครับ ไอคนที่เขียน summary นี้ให้ผมนะ ก็คือลูกของเพื่อนผมครับ ลูกเพื่อนผมอยู่ม.1 ครับ แต่ว่ามันได้เปรียบตรงที่มันเรียนโรงเรียนนานาชาติว่ะนะมันก็ทักษะภาษาอังกฤษมันก็เลยดูธรรมชาติมากเลยนี่ผมเขียนอย่างนี้ เขียนแบบนี้ได้นี่คือเป็นผู้ใหญ่แล้วนะแต่อีนี่มันเด็กม.1 เว้ย พอดีเพื่อนเขาส่งไอ้รายงานของ McKinsey เนี่ยมาให้ในไลน์กลุ่มเว้ย แล้วเขาก็เลยแบบ เห็นลูกขี้เกียจเล่นเกมทั้งวันไงก็เลยบอกไอ้แม็กมึงเอานี่ไปอ่านนะแล้วก็เลยแบบก็ให้มันไปอ่านเอา report เนี่ยไอ้กี่หน้าที่ก๊อปให้คุณไปด้วยเนี่ยไปอ่าน แล้วก็ผมก็เลยบอกว่า อะไรนะบอกว่า บอกเพื่อนผมมาบอกว่าเฮ้ยบอกลูกมึงเขียนบทคัดย่อมาให้กูด้วยเดี๋ยวกูจะไปสอนภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยมันก็ไปเขียนมาให้นี่ยังไม่จบนะเนี่ย เดี๋ยวครึ่งหลังมันบอกมันจะเขียนวันนี้นะครับเพราะว่า มันบอกว่าเมื่อวานวันเกิดมันขี้เกียจทำนะครับก็เล่าให้ฟัง ไม่ได้เล่าเพื่อเอามาข่มอะไรนะครับแต่จะบอกว่า ภาษามันเกิดจากทักษะนะเว้ยคือใช้บ่อยๆนะครับคืออย่างเด็กมันก็ได้เปรียบที่เรียนโรงเรียนนานาชาติมาใช่ไหมล่ะ แต่ว่าจะให้ดูว่ามันไปถึงได้นะครับเพราะว่าผมก็เขียนแบบนี้ได้นะ แต่ว่าผมไม่ได้เรียนโรงเรียนนานาชาติผมนี่ไทยแท้เลยแล้วก็ ฝึกด้วยตัวเองเป็นหลักนะครับ ด้วยความที่แบบนะที่บอกคุณอะแบบครูเอาบทความมานั่งแบบมาอ่านให้ฟังหน้าชั้นแล้วก็แบบถอดไปทีละประโยคเนี้ยเราก็รู้สึกว่า โอ้ยทำไมครูเก่งวะเราอยากทำได้บ้างก็เลยแบบบ้าระห่ำฝึกภาษาอังกฤษไปนะครับอ่านหนังสือพิมพ์ อ่านพวกหนังสือสอนภาษาอังกฤษนอกตำราอะไรแบบนี้เยอะๆนะครับ เพราะว่ามันจะลูกทุ่งหน่อยมันไม่ใช่แบบไวยากรณ์น่าเบื่ออะไรเงี้ยนะ ก็ ก็เลยมีแรงบันดาลใจจะมาสอนภาษาอังกฤษแบบนี้ให้กับนักเรียนด้วย แล้วก็ไปทำไอ้คลิปวิดีโอที่บอกว่าขายของนั่นนะที่ว่าแบบเป็นคลิปการเมืองอะไรพวกนั้นนะครับ ก็เล่าให้ฟังนะคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์นะครับ เพราะว่าที่เราบอกนะว่าคุณอีกหน่อยคุณต้องเป็นฟรีแลนซ์มากขึ้นนะแล้วคนที่เป็นฟรีแลนซ์มันต้องมีทักษะรอบตัวนะครับ ทั้งในแง่ความสามารถเชิงวิชาการนะครับ ทั้งในแง่ภาษา เพราะคุณควรจะรับลูกค้าได้ทั่วโลกนะครับ โอเคไหมครับ ก็เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาพากย์ต่อเรื่อง McKinsey ด้วยนะ แต่ใน part ที่เป็น vocab นะครับว่าทักษะที่เขาพูดถึงมีอะไรบ้าง ก็จะได้เข้ากับเรื่อง vocab ด้วย เพราะว่ามันก็จะยุ่งกับคำศัพท์หลายคำนะครับ วันนี้เอาแค่นี้นะครับ เจอกันคราวหน้าครับ